เราทุกคนคือจิตวิญญาณ เป็นพลังงานอยู่ในมิติที่สูงกว่า ที่มีแต่ความรักและแสงสว่างเพียงเท่านั้น เราแยกตัวออกมาจากพระผู้สร้าง พระผู้สร้างก็ต้องการเรียนรู้หาประสบการณ์เช่นเดียวกัน ด้วยจิตที่อิสระ เราคือบีอิ้งผู้ร่วมสร้าง จึงได้ร่วมกันสร้างมิติที่ต่ำกว่า ในรูปแบบดวงดาว หรือโลกทางกายภาพ ที่สามารถจับต้องหรือสัมผัสได้ มีรูปกายเนื้อไว้ให้จิตวิญญาณ ได้มาอาศัยอยู่ เพื่อให้ทุกคนได้ลงมาเรียนรู้ หาประสบการณ์ในรูปแบบต่างๆ โดยให้มีความเป็นคู่ ดำ ขาว หยิน หยาง มืด สว่าง หรือสร้างไทแรนกับแสง รวมอยู่ด้วยกัน เพื่อทำการทดลองว่าจะเป็นอย่างไร ผลปรากฏว่ามีแต่ความวุ่นวาย ไปทั่วทั้งโลกเราและโลกอื่นด้วย แม้จะทำลายจักรวาลมาหลายครั้งก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะจิตสำนึกของคนไม่เปลี่ยน กลับมาทำร้ายกันเหมือนเดิม พระผู้สร้างจึงให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ไม่ให้มีมืดเหลืออยู่ ให้ทุกคนปรับเลื่อนมิติให้สูงขึ้น โดยการปรับจิตสำนึกให้สูงขึ้น แบบที่เราเคยอยู่ในมิติที่สูงมาก่อน คือจิตเดิมแท้ หรือจิตวิญญาณที่สูงส่ง ที่มีความเป็นพระเจ้า มีความเมตตา ให้มีแต่ความรักและแสงสว่างเพียงเท่านั้น เห็นทุกคนและทุกสรรพสิ่งมีความเท่าเทียมกัน เวลาที่เรามองคนอื่นก็เหมือนเรามองดูตัวของเราเองในกระจก ฉันคือเธอ เธอคือฉัน เพราะเรามีที่มา จากแหล่งต้นกำเนิดเดียวกัน ถ้าเราเข้าใจตนเอง เราก็จะสามารถเข้าใจคนอื่นได้ดี ไม่ตัดสินคนอื่น ถ้าเราเข้าใจคนอื่น ก็จะเกิดความรักที่ไร้เงื่อนไขได้ง่ายนั่นเอง ความรักที่ไร้เงื่อนไข คือรักคนอื่นให้เหมือนกับเรารักตัวเอง ความรักคือแสงสว่าง คือกุญแจสำคัญ